ในที่สุดมันก็มีวันอาทิตย์ที่ดีๆกันบ้างสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงนะครับยังไงเราก็เอาตัวรอดมาได้1เกมครับหลังจากขีดเส้นตาย6แมตช์ของรูเบน อโมริมแล้วก็เกินความคาดหมายด้วยเนาะเพราะว่าผมเห็นแฟนบอลแมนยูหลายคนมองกันที่1คะแนนเสมอนะครับผมมันมีความเชื่อมั่นพูดลงไปใน Final Call ว่าไม่แพ้แน่นอนเพราะผมเห็นเชลซีเกมเบรนท์ฟอร์ดครึ่งแรกพวกเขาเล่นแย่มากและยิ่งชัดเจนกับแมตช์บาเยิร์นว่ามันยังไม่ลงตัวนะครับแต่ว่าฟุตบอลมันก็ต้องมีอาศัยดวงแบบนี้ฮะ4นาทีโดนไล่ออกเอนโซมาเลสกาบอกผมยอมโดนนำ 1-0 ดีกว่าเหลือ10ตัวนะครับรูเบน อโมริมก็บอกโอ้โหจริงๆนะทุกอย่างมันอยู่ในกำมือแล้วนะพวกเองก็ยังจะไปพลาดเล็กๆน้อยๆ ไปโดนใบแดง Casemiro แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก5สมัยไม่รู้ ยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่ได้นะครับต้องไปดึงนะครับแล้วก็โอ้โหเกือบทำให้เพื่อนร่วมทีมแย่ทั้งที่จริงๆตอน 2-0 เนี่ยมันต้องถล่มแล้วถูกไหมนะครับทีนี้หลังเกมก็มีอีกหลายเรื่องเลยต้องมานั่งเคลียร์ครับเรื่องที่1โกเอายังไง บายินดีลงสนามต่อเนื่องพอนักข่าวไปถามอโมริมว่าอ๋อเปล่าเขายังไม่ได้เป็นมือหนึ่งเอ้าแล้วไอ้เซนเนอร์ลัมเมนจะได้ลงเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ ไฮไลท์อยู่ที่กานาโช โอ้โหเสียงโห่มัน ก็ไม่เกินความคาดหมายเพราะว่าเขาทำตัวเองนะครับออกไปแบบนั้นนะครับบอกไอ้คนหน้าเงินอาร์เจนตินาชื่ออเลฮานโดโอ้โหไม่เพียงเท่านั้นครับ อามัด ดิยาโลนี่คือนักฟุตบอลของเราอยู่ พอ หลังเกมจริงๆเล่นก็ไม่ได้เรื่องอยู่แล้วนะ นัดนี้โดนวิจารณ์หนักมากไม่ใช่เฉพาะผมแล้วนะ บอกโอ้โหมีโอกาสให้เชสโก้จ่อๆตัดสินใจอะไรก็ไม่รู้ตอนที่หลุดเดี่ยว3คนนะครับและไปถ่ายรูปกับ กานาโชจริงๆไม่ผิดหรอกครับนักฟุตบอลมันก็คือเพื่อนกันนี่แหละครับแต่ว่าโพสต์ลง story ของตัวเองทัวร์ถล่มยับ ล่าสุดปิด ลบรูปแล้วก็ story ใน IG หมดเกลี้ยงเลยนะครับแบบออกแนวงอนครับ มันก็ไม่อยากอยู่แบบสงบสุขกันเนอะอุตส่าห์บอลชนะนะครับแล้วก็เบนยามินเชสโก้คนบอกเอ้าทำไมอยู่ดีๆโดนถอดออกพักครึ่งเขาจะเป็นฮอยลุนภาค2หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปหลังเกมวันนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับเป็นวันอาทิตย์ครับผมมีสินค้าให้คุณผู้ชมได้เก็บตกกัน3 Product ครับเริ่มต้นกันที่ชิ้นแรกซึ่งเป็นของพรีเมียมครับปล่อยไปเมื่อวันศุกร์นั่นก็คือเสื้อเติร์ด ฤดูกาลนี้ของมาติอุส คุนย่าปักเบอร์ฟอนต์สโมสรหมายเลข10นะครับก็คือลงมาก็โอ้โห passion สูงจริงๆนะครับแล้วก็ได้ยินข่าวว่าอาจจะมีโอกาสเล่นตัวบนกับเมสันเมาส์แล้วก็เอมบูโมเอาแล้วเชสโก้จะไปไว้ไหนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าตอนนี้เหลือ M 2 ตัวครับ ที่ ยังไม่มีคนซื้อนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากได้วันศุกร์ไม่ได้ดูเพิ่งจะมาดูวันนี้ด่วน 5,750 เหมือนเดิมอันนี้รวมค่า tax แล้วก็ค่า ship เรียบร้อยแล้วนะครับฟอนต์ส่งตรงจากที่เดียวในโลกก็คือ MEGASTORE Old Trafford ที่เป็นฟอนต์สโมสรนะครับไม่ใช่ฟอนต์พรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวที่หายากมากๆนะครับอ่ะ2ตัวนะครับปีนี้ตัว third สบายครับคนที่ใส่ M ประเทศไทยคุณใส่ได้แน่นอนมี2ตัว 5,750 บาทนะครับเผื่อใครไม่ได้ดูวันเสาร์นะครับทีนี้เก็บตกอย่างที่2ก็คือเสื้อ United States ครับตอนที่ไป Pre-Season ตัว สีแดง นะครับเป็นไซส์ยุโรป สีแดงตัวนี้ใส่สบายและสวยมากสีดำเนี่ยมีเหลือแต่ไซส์ S มั้งนะครับแต่ว่าสีแดงมี M ยุโรป3ตัวราคาเดิม 2,799 บาทไอ้อันนี้ส่งฟรีมี3ตัวเพราะเป็นของเก่าที่เหลืออยู่นะครับให้ส่งฟรีเลย2799เอาไปเลยนะครับแล้วก็อย่างที่3อันนี้รบกวนเสียค่าส่งนิดนึงครับก็คือถุงผ้า มาล็อตที่3ส่ง pre-order ไปก็ยังมีคนสั่งเรื่อยๆนะครับเป็นสิ่งที่ผู้หญิงซื้อเยอะมากครับซื้อไว้ฝากกันเต็มเลยนะครับ tote bag แมนยูไนเต็ดครับก็ปกติแมนยูไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้ฮะกระจุกกระจิกนะครับก็เป็น accessory ที่เหมาะกับผู้หญิงนะครับอันนี้เอาไปเลยครับ999 บาทแต่วันนี้รบกวนส่งค่าชิปปิ้งให้ผมนิดนึงครับเพราะว่าราคามันน้อยมากๆแล้วนะครับรวมภาษีแล้วก็รวมค่าขนส่ง999มีอีก4ใบครับเก็บตกกันเข้ามาครับ3ชิ้นทางไลน์ ตรงนี้ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเราเล่นเป็นคู่ดึกสุดครับตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับพอเห็น11รายชื่อครับคนก็ปวดหัวกับการที่โกยังเป็นเอาไทยบายินดีอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่อโมริม ใส่ใจลงไปแล้วก็เปลี่ยนจากนัดเจอกับแมนซิตี้ก็คือให้แฮร์รี่แม็กไกวร์ลงเป็นตัวจริงนะครับจริงๆเป็นคำถามที่เวนรูนี่ก็ทักมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเดี๋ยวนี้เขาไปออก BBC บ่อยนะสำหรับวาซ่านะครับว่าจริงๆนักเตะที่มีความเป็นผู้นำเนี่ยควรจะเล่นในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ก็คือแม็กควายนะครับวันนี้กลับเป็นตัวจริงเขาเลือก drop โยโรแล้วก็ใช้เดอริกไปเล่นทางขวานะครับชอยังเล่นอยู่ แล้วก็ส่ง Casemiro มาก็เปลี่ยน2ตำแหน่งนะครับส่วนตัวบนก็เป็นอามัดยังคงใช้เท้าซ้ายกับเอมบูโมและหน้าเป้าเป็นเบนจามินเชสโกนะครับผลปรากฏก็คือแมนยูเนี่ยคึกมากฝนตกหูเมื่อวันที่อังกฤษนี่คือตกหนักเหมือนกับประเทศไทยเลยนะครับน้ำมันนองมากเลยครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเกือบระบายเอาไม่อยู่นะครับตรงที่เป็นไอ้ technical area ที่ผู้จัดการทีมยืน2คนนี่คือแบบน้ำท่วมเลยไม่ค่อยเจอแบบนี้นะครับปีศาจแดงก็คึกคักเล่นกด เชลซีตั้งแต่ต้นเกม2ทีมเนี้ยคือมีประวัติกันตั้งแต่สมัยก่อนนะครับคือนักฟุตบอลเนี่ยย้ายข้ามฟากกันบ่อย ถูกไหมครับถ้าเป็นตอนนี้ก็คือกานาโชกับเมสันเมาส์เพราะฉะนั้นเพื่อนเนี่ยมันเอนโซเฟร์นันเดสมันรอเล่นในเมสันเมาส์ทุกสัปดาห์ทุกครั้งที่เจอกัน แล้วก็จะต้องมีแบบปัญหากันซึ่งครั้งนี้ก็เป็นแบบนั้นนะครับพอมันมีกานาโชเป็นเชื้อไฟเนี่ยนักเตะมันเล่นกันแรงมากนะครับแต่ว่าปีศาจแดงเนี่ย ได้ประตูเร็วและได้เปรียบไวเป็นสิ่งที่ทำตั้งแต่นัดเปิดสนามเกมแรกกับอาร์เซนอลที่พยายามจะจู่โจมเร็วแล้วดวงมันไม่ได้ไม่เฉียบคมพอโอกาสยิง 26 ครั้งเข้ากรอบ 7 อะไรแบบนี้ซึ่งนัดเนี้ยไอ้ทุกอย่างที่มันพูดมาใน 5-6 เกมที่ผ่านไปเนี่ยมันมาอยู่ที่เกมนี้หมดเลยครับมาถึงปุ๊บปุ้งปังปุ้งปังเกือบยิงเข้า บายินดีโยนเบนจามินเชสโก้โชว์แล้ว190กว่าโมงเช็ดแล้วเอบูโมฉลาดมากหุบเข้าในยังดีนะนัดเนี้ยสตาร์ทเอบูโมทางขวา ไอ้นัดเจอแมนซิตี้เนี่ยไปให้เขาอยู่ทางซ้ายซึ่งคนที่เก่งที่สุดควรอยู่ตำแหน่งที่ดีที่สุดเหมือนกับที่เอ็มบัปเป้เคยพูดนะครับก็เอาอามัดเล่นตรงนั้นแหละแต่ว่ายังเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับก็เป็นที่มาของใบแดงซึ่งมันเถียงไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับ ซานเชสโรเบิร์ตซานเชสมันมีปัญหาตั้งแต่ต้นเกมนะครับก็โดนไล่ออกไปซึ่งแมนยูเนี่ย ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับได้ประตูขึ้นนำอีกนะครับคือพอได้มาสราอุยมาเล่นทาง วิงทางฝั่งขวาแล้วเขาฟิตและเขาเล่นดีตามมาตรฐานของเขานะครับคือไม่เสียบอลง่ายๆเติมเกมเข้าบอลเร็ว pressing ไวนะครับส่วนดอกูเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคนด่าเต็มโซเชียลมีเดียแล้วว่าไปซื้อมันมาได้ยังไงว่าเล่นบอลเนี่ยโอ้โหแรงถึกเป็นควายทุยแต่เล่นบอลโง่ชิบเป่งอันนี้คือโซเชียลมีเดียด่านะครับแต่ความเป็นจริงคือเขาเป็นคนตะบึง วิ่งพื้นที่ 25 หลาของกรอบเขตโทษตัวเองเนี่ยไปถึงพื้นที่อันตรายของคู่แข่งได้ตลอดเวลา 90 นาทีนั่นคือข้อดีของเขานะครับแต่ก็จริงครับเขาเป็นคนโยนมั่วซั่วนะครับก็มีเปิดลูกเดียวที่สวยโค้งให้เอมโมโมหม่งติดเซฟแต่นอกนั้นเนี่ยแบบบางทีก็เสียของอ่ะพาเหมือนรถบรรทุกที่แบบกำลังจะไปขนส่งสินค้าโอ้โหมึงขับเร็วกว่าเพื่อนเลย โอ้โห ขับมาแบบออกตัวดีมากแต่พอสุดท้ายถึงที่หมาย พระป่าคว่ำรถล้มอะไรแบบเนี้ยโอ้โหมันถ้าเปรียบเป็นไอ้ขนส่งก็ยังไงก็ตกดอกูเป็นแบบนั้นพอถึงเวลา Delivery เปิดบอล กองหน้านี่ส่ายหัวเลยนะครับก็ได้ประตูขึ้นนำเขาเป็นคนหม่งเนี่ยนะหม่งกลับมาให้บรูโน่เขาแล้วบรูโน่นัดเนี้ย เขาเปลี่ยนบุคลิกไปคุณผู้ชมเห็นไหมครับเขาพยายามที่จะไม่บ่น เพื่อร่วมทีมนะอาจจะอยู่ในห้องแต่งตัวคงน่าจะวิกฤตพอสมควรหลังจากที่โค้ชมีโอกาสโดนปลดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไปรวมใจกันมาใหม่นัดเนี้ยบรูโน่ไม่บ่นเพื่อนมันมีจังหวะนึงที่เพื่อนไม่ยอมเบิ้ลกลับแล้วอ๋อไอ้เอบูโมยิงปั่นโค้งข้ามคานตอนแรกเขาจะบ่นแล้วนะครับแล้วก็แบบ เหมือนกลับมาเปลี่ยนใจปรบมือให้แทนแล้วก็ลูกเบนจามินเชสโก้ที่ จ่ายปุ๊บแล้วเขาคืนแล้วไอ้เชสโก้มันไม่รู้ ไม่เคยเล่นกันมานะต้องไม่ได้เล่นกันมานานขนาดนั้น ไม่เข้าใจ ก็ปล่อยบอลหลุดออกไปตอนแรกจะด่าแล้วสุดท้ายเสร็จก็แบบโทษโทษโทษยกมือไหว้นะครับเป็นบรูโน่ปกติไอ้เชสโก้ลูกนี้ยับโดนด่าแน่นอนเพราะเขาจินตนาการแต่ว่านักเตะมันเพิ่งจะมาเล่นด้วยกันนะครับก็ไม่เข้าใจเขาก็ดูเปลี่ยนไปนะครับสอนอามัดให้มันโยกบอลอย่างนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วอาจจะบรูโน่เป็นอย่างนี้แหละครับพอเวลา ทำแล้ว happy เล่นแล้วมีความสุขมันยิงประตูได้ไงมันก็เลย ไม่หงุดหงิดนะครับทีเนี้ยพอสถานการณ์ที่มันกำลังดีๆนำ 2-0 โดย Casemiro นาทีนั้นเนี่ย คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมว่ามันต้องถล่ม มันต้อง มีประตูที่ 3 ประตูที่ 4 เพราะคู่แข่งเหลือ 10 คนแล้ว มาเลสกานี่คือสติแตกแล้วถอด 2 คน ไอ้ถอดไอ้เอสเตวาลไม่เท่าไหร่ถอดเนโต้ออกในทันทีแล้วนาที 30 กว่าถอดโคพาเมอร์ออกอีกนะครับแฟนเชลซีที่ด่ากันยับเลยนะครับเขาก็ประสบการณ์น้อยจริงๆนะครับแม้ว่าจะได้แชมป์โลกนะครับนาทีนั้นในแมนยูไนเต็ดมันต้องแบบจบสกอร์ด้วย4-0น่ะเอาสถานการณ์ที่เป็นต่อบ้างกลับมานะครับแต่ว่าก็ไปทำตัวเองนะครับไปดึงคู่แข่งขึ้นมาจากขุมนรกก็ไม่น่าเชื่อว่าเป็นนักเตะระดับ Casemiro นี่ผมเพิ่งไปปักเสื้อเขามานะครับผม ไว้ค่อยโชว์ให้ได้ดู ขวัญใจผมเลยผมเลยแบบมึงดึงทำไม ตั้งคำถามคือ พยายามจะทำความเข้าใจ Casemiro เหมือนกับตำรวจอะ ที่เห็นผู้ร้ายวิ่งต่อหน้าต่อตาทั้งที่รู้ว่า ผู้ร้ายมันมีปืน มันก็ต้องคว้าให้ได้ยอมตายในหน้าที่ มันไม่ได้มีอันตรายอะไรเลยโอเครู้ว่ามันวิ่งผ่านหน้าไปแล้วอึดใจนิดเดียวเป็นพิเศษตัวรับ เองโดนใบเหลืองอยู่คว้าแล้วบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยจริงๆมันไม่ควรโดนใบเหลืองไหมนะครับ ตามกฎถ้าดึงแล้วเป่าฟาวคือ yellow card นะครับก็กลายเป็นว่าโดนไล่ออกทำให้คู่แข่ง กลับสู่สถานการณ์ได้อย่างเหลือเชื่อซึ่งก็จริงๆเหมือนกับคำพูดที่อโมริมให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับและเป็นรอบที่ผมเห็นด้วยกับผู้จัดการทีมของเรานะครับซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยปีศาจแดงฤดูกาลนี้พัฒนามาหลายจุดตั้งแต่การเอาบอลไป ในพื้นที่ของคู่แข่งแต่ว่าในบล็อกอ่ะ
Really aggressive, sent off, of
มันจบ สกอร์ไม่คมซึ่งเป็นจุดที่ต้องแก้ไขโดยด่วนแล้วเราก็ชอบสร้างปัญหาให้กับตัวเองเนี่ยอย่างเนี้ยคือ
situation
มีโอกาสจะได้ประตูที่ 3 ตั้งหลายครั้งมีสถานการณ์2-1 3-1 ก็ยิงเขาไม่เข้าและอยู่ดีก็ไปพาเขากลับมาคืนสู่เกมก็คือใบแดงนั่นแหละผมก็ไม่อยากจะพูดนะเพราะว่าบอลมันชนะผมก็พยายามจะลืมๆไปเพราะ Casemiro เขาก็ดูเซ็งมากกว่าผมซะอีกเพราะเขาเป็นแชมเปี้ยนส์ลีก5สมัยอะนะครับผมก็ไม่ต้องนั่งพูดย้ำแล้วแต่นั่นแหละครับทำไมเราชอบไปทำให้ตัวเอง เกิดปัญหานั่นเองนะครับส่วนนักข่าวแซวบอกว่าก่อนเกมเนี่ยคุณดูฉุนเฉียวมากเลยกับการที่บอกโดนจี้ให้เปลี่ยนระบบ มันมีคำพูดถึงขนาดบอกว่าถึงให้โป๊ปก็คือพระสันตะปาปาครับมาขอร้องให้ผมเปลี่ยนระบบผมก็ไม่ทำเพราะนี่คือจ็อบของผมคือชีวิตของผมนะครับนักข่าวก็แซวว่าเนี่ยคุณสรุปคุณพูดจริงป่ะเนี่ยโอ้ยผมพูดเล่น I was joking นะครับผมพูดเล่นนะครับผมรู้ว่า พวกคุณนะชอบ นักข่าวชอบให้ผมพูดแบบนี้เพราะจะได้มีประเด็นไปเขียนต่อเอางี้เดี๋ยวรอบหน้าถ้าชนะ
To
เดี๋ยวผมเอามุก
I think that guy deserves
ให้ใหม่นะครับแหมก็
history of
ตอนนี้บอลชนะอะไรก็ดีไปหมด
for what he do.
นะครับทีนี้ประเด็นของเบนจามินเชสโก้กันบ้างครับคนก็บอกเอ้ยยังไงว่ายิงไม่ได้เลยแล้วตัวถอดออกพักครึ่งเกิดจากอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรมากครับ เบนโดนถอดออกเพราะแท็กติกเพราะว่าแมนยูเหลือ10ตัวเท่าเชลซีแล้ว นะครับแล้วเขาต้องการให้เอบูโมเนี่ยที่อาจจะมีความเร็วในการวิ่งไล่บอล เก็บบอลได้ครองบอลได้ไปเองได้ แล้วก็เอาอูกาเต้ลงมานะครับด้วยการที่มันเหลือตัวผู้เล่นเท่ากันแล้วนะครับโดนใบแดงโดย Casemiro นะครับแต่ว่ามันก็มีบางจุดที่น่าเสียดายนะครับที่เขาเองก็อาจจะต้องปรับตัวนะอามัดจังหวะที่อาจไม่ได้จ่ายบอลให้เพื่อนเพื่อนไม่ได้ service ลูกบรูโน่แบบนี้นะครับแต่ว่าลูกกลางอากาศเขาถือว่าทำได้ดีนะครับก็รอต่อไปแล้วกันกับประตูแรกนะครับทีนี้จุดที่แมนยูก็ต้องพัฒนาต่อก็คือยังคงเสียประตูจากลูกเตะมุม ประจำนะครับแม้ว่าลูกนี้จะดูภาพช้า มาจากการเปิดด้านข้างแต่จริงๆคือการเล่น short corner ครับเตะมุมสั้นครับและริเจมโยนก็เสียประตูเหมือนเดิมเพราะอะไรครับมันยืนกองหลังมันยืนเต็มไปหมดแล้วมันไม่มีตัว mark ที่ชัดเจนนะครับเหมือนแมนยูการเล่นหลัง3เนี่ยมันไม่ใช่เกมรุกนะเพราะเกมรับคุณก็จะโดนโยน early cross เข้าไปและเซนเตอร์แบ็กมี3ตัวกักกันหมดใครจะเข้าวะอันนี้เอลโลกับอาร์มัดก็เรียบร้อยก็ เสียประตูแบบนี้นะครับทีนี้เรื่องหลังเกมเนี่ยก็มี เอามาเก็บให้คุณผู้ชมได้ดูโคพาเมอร์โดนเปลี่ยนตัวออก ซึ่งแฟนเชลซีด่ากันทั่วโลกเอนโซมาเลสกาก็บอกว่าจริงๆที่เปลี่ยนเนี่ยเพราะโคพาเมอร์เจ็บขาหนีบตั้งแต่ตอนก่อนเกมก็เช็คฟิตแล้วดูไม่น่าจะไหวก็เลยถอดออกแต่ reaction ของนักบอลมันชัดก็คือส่ายหัวมาไอเอนโซเดินไปคุยนะมาเลสกาเดินไปคุยนะเดินหนีแล้วเดี๋ยวนักบอลน่ะมันยิ่งใหญ่มากมันคิดจะเข้าเขาเถอะแต่มันก็เข้าไปนะมันก็เหมือนกับตอนที่การาโชมันเข้าเซิร์กซีมันเข้าแบบเนี้ยก็เข้าไปแต่โอเคกับการที่เขากลับออกมาอาจจะอ้างว่าไปเปลี่ยนเสื้อหรือจะไปเข้าห้องน้ำได้นะครับแต่ว่าจังหวะที่เดินมาเห็นไหมจับมือกับคอบี้เมนูนั่นคอบี้เมนูนั่นน่ะใส่อุโมไอ้โม่งเนี่ยคงสนิทกันอยู่แล้วนะครับซึ่งก็พอทำได้นะครับแต่ทีเนี้ยกานาโชก็โดนหนักเลยนะครับโดนโห่ตั้งแต่ต้นเกมเสียงโห่ดังมากแล้วก็เจอแฟนแมนยูร้องเพลงด่าทั้งเกม warm up ทีไรก็โดนด่า เขาด่า ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณไอ้คนอาร์เจนไตน์หน้าเงินที่ชื่ออเลฮันโดกานาโชมันคือไอ้คนนี้ ก็ด่ายับ ตอนเดินออกมาจากอุโมงค์ก็เดินกลับไปอุโมงค์ก็ยับนะครับแล้วก็มีช็อตกอดกับอามัดเดียโลแต่แน่นอนธรรมดาครับทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดครับในชีวิตจริงครับฟุตบอลนะครับแต่ไอสิ่งที่มันไม่ธรรมดาก็คือหลังจากนั้นนั่นแหละครับการจะแลกเสื้อกันอะไรแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ครับจริงๆเรามองเป็นกลางนะ แต่ว่านั่นแหละครับพอแลกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกซึ่งถ่ายรูปก็ได้ไม่เป็นไรเก็บเอาไว้ส่งให้ญาติพี่น้องหรือว่าส่งให้เพื่อนกันในกลุ่ม WhatsApp ส่งให้บรูโน่ก็ได้จริงๆมันก็เพื่อนกันหมดนี่แหละมันแค่สโมสรต่างกันแต่สิ่งที่ไม่ควรทำคืออะไรครับโพสต์ลง Public เพราะ Public เนี่ยมันทั่วไปหมดคุณ on behalf Manchester United ไอ้นั่นมันย้ายไปแล้วแล้วคุณเห็นสถานการณ์ของ แฟนบอลที่โหเขาไหมเขากลายเป็นผู้ร้ายไปแล้วแล้วคุณก็ไปสร้างปัญหาขึ้นมาอันนี้เราไม่พูดในมุมการ์นาโชแล้วนะครับหลังๆเนี่ยผมก็ไม่เอาคลิปการ์นาโชที่อยู่กับเชลซีมาเล่นนะเพราะถือว่าเขาเป็นนักฟุตบอลของสิงห์บลูไปแล้วนะครับจบแล้วเพราะสัญญา ซื้อขาดด้วยไม่ได้ยืมตัวนะครับผมวันนั้นพูดถึงแรชฟอร์ดเพราะเขายังเป็นสัญญายืมตัวอยู่นะฮะผมไม่เคยเอามาเล่นแล้วนะแต่อย่างอันเนี้ย นักเตะเราพัวพัน เละฮะไม่ใช่แค่ผมครับเพราะว่าทั่วโลกด่าอามัดยับเลยครับหนึ่งคือเองก็เล่นไม่ดีอยู่ได้สัญญาใหม่ฟอร์มก็ไม่ดี ลูกนั้นคนเขาก็ด่าทั่วโลกว่าทำไมไม่ส่งให้เชสโกมันเป็นเพราะอะไรนะผมพยายามมองเป็นทำมันตำแหน่งใหม่มันไม่ค่อยได้เล่นทางซ้ายนะครับแต่อันเนี้ยโพสต์ลงไปโหคนถล่มสิครับเพราะการ์นาโชตอนนี้คนไม่เอาไง ทำไงลบครับลบ IG ลบ story ลบโพสต์ทุกอย่างเกี่ยวกับแมนยูแต่ออกหมดแล้วอาจจะซ่อนก็ได้แล้วก็ปัญหาเกิดอีกแล้วนะคนก็แบบโอ้โหมันก็บอลชนะมันยังต้องไปทำให้มันมัวหมองไอ้นี่3รอบแล้วนะถูกไหม ตอนไปมาเล ชูนิ้วกลางให้แฟนบอล บอกโอ้เขาด่าบุพการีผมสุดท้ายเขาไปย้อนดูคลิป ลงมาปุ๊บชูนิ้วกลางเลยเพราะหงุดหงิดอยู่2ใส่เสื้อไบรตัน เห็นไหมโอเคเพื่อนคนอื่นถ่ายไม่ได้ลงเองไม่ได้หนักเท่ากันนะโชที่แบบใส่เสื้อวิลล่า ไอ้ปักเบอร์แรชฟอร์ดแต่อย่างไรก็ตามคุณก็ไม่ควรใส่ในที่สาธารณะอยู่ดีใส่ที่บ้านยังไม่เท่าไหร่3เนี่ยล่าสุด นะครับคือจะทำอะไรแบบตามใจตัวเองไม่ได้คุณเป็นเขาจ้างคุณแพงเพราะให้มาทำเรื่องพวกนี้คุณเป็นตัวแทนของสโมสรทุกๆคนทอมฮีตันทุกคนเป็นตัวแทนสโมสรหมดนะครับก็ยับเยินเลยนะครับทีนี้มันก็มีหลังเกมนิดนึงครับเขาบอกว่าจริงๆตอนที่ Casemiro โดนใบเหลืองเนี่ย ทาง อโมริมให้คอบบี้เมนูลงไปวอร์มแล้วนะ กันไว้ก่อนนะครับแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้เปลี่ยน ตัวออกเลยแต่จำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ยุคของเทนฮากอ่ะ เขาถอด Casemiro กลางคันเลยนะเจอลูตันเขาบอกว่าเขาเห็น reaction ของผู้ตัดสินเนี่ย Casemiro ไม่ระวังแบบนี้เดี๋ยวโดนไล่ออกแน่ๆนะครับซึ่งมันก็เกิดเหตุแบบนี้อีกนะครับแล้วก็มีคลิปเซอร์จิมกอดกับเซอร์เล็กซ์นะครับอันนี้เป็นเรื่องดีๆนะครับเฟอร์กี้ มาดูบอลจังหวะนั่งกับแซมบาราไดพอ โรเบิร์ตซานเชสออกมาเตะโดนขาของเอบูโมเฟอร์กี้ก็ตะโกนครับ red card red card red card red red นะครับแล้วก็ตะโกน off off คือให้ออกมานะครับให้โดนไล่ออกไปนะครับแล้วก็มีแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับลงได้ครบ250เกมนะครับเจสันวิลค็อกมามอบ เสื้อให้นะครับเขาก็บอกเขามีความสุขมากกับสโมสรนี้แต่คุณรู้ไหมแม็กไกวร์อยู่มานานกว่าบรูโน่ลงไป250บรูโน่ลงไป200แล้วนะครับและยิงประตูครบ100นัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแม็กไกวร์เนี่ยดูเปลี่ยนบุคลิกไปนะดูดุขึ้นเยอะคือด่าตลอดเวลาด่าคู่แข่งข่มคู่แข่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีกับสโมสรเพราะว่ากองหลังมันต้องดุคุณดูฟันไดตะโกนใส่หน้าเจมส์ทาคอฟสกี้นัด เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เนี่ยมันต้องเป็นแบบนั้นนะครับแม็กควายที่ด่าชาวเปโตจะด่าไอ้ซานโตสยับอะนะครับแล้วก็มีช็อตดาโลครับกับลิซานโดมาร์ติเนสอยู่มานั่งสำรองเอ้ยไม่ใช่อยู่บนอัฒจันทร์เพราะเป็นนักเตะเจ็บนะครับพอบรูโน่ยิงเข้าก็ดีใจเฮกันใหญ่นะครับถือว่าสปิริตก็ถือเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะครับ รวมถึงประเด็นของโกมือหนึ่งอันนี้ Amorim ก็โดนถามนะครับแต่เขาก็บอกว่าเขาเอง ยังไม่ได้ให้เอาทายเป็นเบอร์หนึ่งนะครับทุกคนยังคงต้องสู้ แย่งตำแหน่งกันนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตซันเดอร์ลัมเมนก็มีโอกาสจะเป็นมือหนึ่งนะครับก็ยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็นักข่าวบอกว่า Amorim ถ้าจะดีขึ้นเนี่ยให้เลิก หมุนนักเตะเซนเตอร์แบ็กสักทีนึงคือเปลี่ยนไปเรื่อยทุกๆเกมแบบนี้เนี่ยมันทำให้การสื่อสารไม่ดีแล้วก็พลาด นะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วยคะแนนความสามารถครับไปเร็วเลยแล้วกันนะครับก็คือเอาทายได้6เขาบอกว่าวอร์มตอนที่โดนใบแดงนี่ก็วอร์ม นักเตะเชลซีโดนใบแดงก็วอร์มใหญ่เลยนะครับเพราะว่าอากาศหนาวมากนะครับ เดลิก7แม็กไกว7ชอ7ลูกขึ้นโหม่งยอดเยี่ยมนะที่ให้ Casemiro มาซาอุย7 Casemiro 5บรูโน่8ดอกู6เอมูโม8อามัด7แล้วก็เชชโก้7นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราเก็บตกของสะสม3 Product อย่างแรกก็คือเสื้อ ของคุณย่าครับคุณผู้ชมที่ปล่อยไปเมื่อวันศุกร์เผื่อใครไม่ได้ดูนะเป็นเสื้อ third kit นะครับสีดำตัวนี้แล้วก็ข้างหลังปักมาติอุสคุนย่านักเตะใหม่ฟอนต์สโมสรครับผมไม่เอาฟอนต์พรีเมียร์ลีกเพราะมันหาได้ทั่วไปฟอนต์สโมสรจะมีที่เดียวที่โอลด์ทราฟฟอร์ด MEGASTORE นะครับเหลือไซส์ M 2 ตัวครับใครอยากได้ นี่ฮะก็สั่งมาได้เลย 5,750 บาทรวม tax แล้วก็รวมชิปปิ้งให้แล้วนะครับอย่างที่ 2 คือเสื้อตัวนี้ครับ เป็นเสื้อ pre-season ตอนไปสหรัฐอเมริกาตัวสีแดง นะครับที่สตาฟโค้ชกับผู้จัดการทีมเราใส่แล้วก็ทีมหญิงใส่ นะครับเหลือทั้งหมด3ตัว นี่ ราคาเดิม 2,799 บาทตอนนั้นน่าจะเป็นโปรบอลแพ้เลยลดมา200นะครับอ่ะจัดไปได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ส่งฟรีเพราะว่าเป็นของเก่า3ตัวถือว่าเก็บตก 2799 เป็นไซส์ M ยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ใส่ L ประเทศไทยใส่ได้สบายๆสุดท้ายคือของที่แม่บ้านชอบมาก ก็คือนี่ครับถุงผ้าแมนยูไนเต็ด เอาไว้ใส่ซื้อของเพราะว่าที่ยุโรปนี่คือ ไม่ใช้ถุงพลาสติกนานแล้ว นะครับทำโดย MEGASTORE 999 บาทอันนี้รบกวนเสียค่าส่ง80เพราะว่าราคามันได้มาถูกมากแล้วนะครับประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอใหม่วันจันทร์คงมีอะไรอีกเยอะสแกน QR Code มาได้เลยครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายอย่างน้อยก็ชนะครับ